เป็นไงกูประหยัดแค่ไหน
อะไรนะ
ดูกูประหยัดแค่ไหนมึงดูกูซื้อซอสบ๊วยเนี่ยไอ้บ๊วย เหมือนน้ำอบเลยนะ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเก็บก่อนเดี๋ยวเขาเห็น
เออ
แฟนคลับส่งมาให้4 กล่อง
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวลองแกะดู ก็ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณมากครับ
ลืมถามชื่อด้วยตอนเขาทักมาเราก็เกรงใจตอนแรกเราก็บอกอุ้ยไม่เอาหรอกครับเราก็ไม่คิดว่าจะส่งมามากขนาดนี้
อ่า
ขอบคุณมากๆนะครับผม
ครับ
เป็นกำลังใจให้เรายังแบบสนับสนุนด้วยนะเขาบอกเห็นพี่ขาดถุงมือเขาบอกเขาคงดูคลิปไปแหละโอ้โหนี่โอ้โหถุงมือ
โอ้ยมือดีเลย
นี่ มืองั้นแหละ
เฮ้ยพี่ก้องไปตลาด
ไปขายชุยเขาไว้ให้ใช้นี่
อ๋อ
เดี๋ยวมีอะไรอีกไปดูหลังนี้ดิหลังใหญ่
เออ
เราแบบเกรงใจนะ
เกรงใจอะ
ต้องไปเสียเวลาส่งให้เราอีกต้องอะไร ไหนจะค่าส่งอีกโอ้ย
โอ้ยทิชชู่ทิชชู่
นี่
โอ้นี่ของใช้
โอ้โหของใช้นี่ทิชชู่
ไปเช็ดอาหารเลยนะ
ขอบคุณมากครับอันนี้ก็ ใช้จริงๆเนี่ย
ปากกา
ปากกาเมจิใหม่ๆเลย
อ๋อเอาไว้เขียนเผื่อลูกค้าเราเข้าไง
เนี่ย
นี่บอร์ดแล้วโอ้โหเป็นโลกเลย
ยังไม่ได้เขียน ยังไม่ได้เขียนอะไรเลย
อ๋อ
เนี่ย ถุงมือ โอ้ขอบพระคุณมากเลยครับ ถุงมือโอเคครับผม
เป็นปีอะ อยู่ได้เป็นปีอะ
โอ้โห ยังยอดแต่ปีเลยตัว
กี่ปีวะเนี่ย
ใช้ยันนู่นน่ะช่องเจ๊งอ่ะ
<laughs>
เก็บก่อนขอบพระคุณมากมากครับผม
อ่า
ที่ส่งของมาให้เรานะเราขอบคุณพระคุณมากจริงๆเราก็ไม่รู้จะมีอะไรตอบแทนนะ
ครับ ครับ อ่า
ก็มีแต่รอยยิ้มแล้วกัน นะ
<laughs>
ก็ขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วกัน
ครับผม
นะ ขอให้ร่ำขอให้รวย ไม่เจ็บไม่จนนะ
ครับ
โอเค รวมทั้งเขาและเราด้วยนะ
ครับผม
และทุกๆคนด้วย
เออเตรียมของก่อน
ไปมีกำลังใจทำงานแล้วเว้ย
I wanna taste the pain. I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space. 'Cause everything is a threat. But I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame. She look better in
ยังไม่ได้นอน
ติดซีรีส์
เกาหลีเหรอ
ฝรั่ง Better Call Saul ชื่ออะไรไฮโซ
หนังเกี่ยวกับอะไร
ทนายอะไรสู้คดีอะไรกัน
โอ้โหเรื่องนี้มันไม่ต้องมาดูหรอกมาถามพี่เนี่ยพวกทนายอะไร
อ๋ออ๋อโอ้เสียดอะ
โอ้โหพี่จ้างมาบ่อยแพ้ทุกคดี
<laughs>
มีทนายแล้วทนายยิ่งกว่าทนายอีกนะพี่บอกให้
อ่า
ข้างในก็เรียกทนายพวกทนาย
ทนายคือ
กับต่อจากทนายคือทนายคือนักโทษด้วยกันนี่แหละแนะนำไง
อ๋อ แนะนำเหรอ
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะแม่งเขียนเรื่องยื่นอุทธรณ์ให้
อ๋อ อ๋อ
เก่งกว่าทนายกูบอกให้
นักโทษเขียนกันเองอะนะ
เป็นทนาย
อ๋อ
บางคนแม่งก็รับจ้างเขียนยื่นอุทธรณ์ให้
ละ
ผ่านหมด
โอ้ย
ทนายเขียนไม่ผ่านโอ้โหเสียตังค์เป็นหมื่น
ใช่อ่ะ นักโทษเขียนกันเองเลย
คือลงปฏิบัติงานจริงอ่ะมึงเข้าใจป่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อลงไปคุกคีมาเองอ๋อ
เข้าไปติดคุก แหมจะสู้อะไรทนายได้แล้ว
เออ
แต่จริงๆก็มันก็ทนายแหละนะ
เออ
แต่เราก็พูดแบบตามที่เราเคยเห็นมา
แต่ว่าเราไม่ต้องไปยุ่งดีกว่ากับทนายเนี่ยใช่ไหม
ทนายอัยการตำรวจโรงพักศาลเนี่ยมันจำเป็นอย่าไปขึ้นมา
เออ
มา นี่มึงเอาแล้วเหรอเนี่ย
เอาแล้ว
บ้าเลยสวัสดีครับผมก้องทรงเอ
นี่
วันนี้ผมมาทำเมนู
เออ
ที่ขอกันเข้ามา
ครับผม
ไก่ทอดซอสเกาหลี
นี
นี่่เป็นไงก็เคยทำไปแล้วนะ
ช่องเก่านู่น
ช่องเก่าแต่ก็โดนลบทิ้งไปแล้ว
ครับ
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาทำช่องใหม่นี่ก็ขอกันเข้ามาเขาบอกว่าผมจะทำแล้วผมไปดูช่องเก่า
ทำไม อ่า เออ
แล้วมันหาไม่มีมันจะมีได้ไงล่ะนะ
อ่า มันไม่มี
มันมาอยู่ช่องใหม่นี่แล้ว
นี่ทำให้ดูใหม่
นี่เดี๋ยวทำให้ใหม่เลย
ครับ
สูตรแบบเดิมเป๊ะๆ
อ่าฮะ
นี่
มีเพิ่มเติมอะไรไหม
โอโจ้
เหมือนเดิม โอโจ้ด้วย
โอโจอะไรไม่เกี่ยว
นี่มาดูวัตถุดิบก็มีแค่นี้แหละจิ้มบ๊วยซอสมะเขือเทศซอสพริก
มี ครับ
งาขาว
ครับ
นี่แป้งทอดกรอบ
แล้วก็
นี่ ต้นหอมจอมซน
กล้วยหอมนู่น
อ๋อนี่ผมใช้ใครจะใช้เป็น ส่วนไหนก็ได้นะของไก่อะน่องนึ่งแต่ผมใช้เป็นส่วนกลาง
ปีกกลาง
ปีกกลาง
เควินเดอะบอย
ปีกกลางเควินเดอะบอยโหจ่ายทะลุช่อง
เฮ้ย
ทุยไอ้เหี้ย
อ๋อ
นี่ช่วงนี้มันอร่อย
ช่วงไหนช่วงหน้าฝนอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ต้องกินหน้าฝนนะมันจะออกดอกแล้วสวยงามทุย
อ๋อ เอ้ยยังนี่ก้องทรงเอมีตู้กับข้าว
ขายของขายของ
ขายของขายของ
แน่ในขาตั้งแก๊ส
อะไรนะ ไหน
นี่
อ๋อนี่
โอ้หัวโป้
เอ ยขาตั้งแก๊สอ๋อซื้อมาเหรอ
เขาให้มา
อ๋อ
เขาทิ้งไง
อ๋อ
ไปช่วยพี่เขาขนของ
อ๋อเสียดายนะ
เดี๋ยวได้แล้วก็ทิ้งมาเผื่อแบบว่าเราไม่ได้ใช้ใครที่เขาจะขายของหรือเขาใช้อะเราก็ให้เขาไป
ครับ
มาเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร
เกือบพักตีนเลยสัตว์ นี่อันดับแรกก็นี่เลยไก่
ครับ
นี่เราก็แทงตรงกลางมันหน่อยนะมันจะได้ทอดเวลาทอดจะได้สุกๆให้ทั่วถึงนะ
อ่า หมักให้เข้าเนื้อด้วยหน่อยนะ
เราทำอย่างเงี้ยทุกอัน
ครับ
แทงทะลุเลยเป็นไง ถือว่าขึ้นชื่อได้เลยเป็นเมนูที่ ทำแล้วมันทำง่ายด้วย
อ่า
เพื่อนเอาไปทำตามก็เป็นง่ายผมทำแบบไม่ต้องไปซื้อไอ้ซอสเกาหลีนะ
ครับ
เราจะทำแล้วแต่เราแบบอยากชอบเผ็ดหรือไม่เผ็ดเราปรุงได้อีก
อ่าฮะ
ถ้าเด็กทำให้เด็กทานก็ไม่ต้องใส่พริกนะ
ครับ
ถ้าเราแบบชอบเผ็ดเราก็ ใส่พริกเข้าไป
ใส่พริก
เดี๋ยวเราจะมาหมักหน่อย
ครับ
ใส่เกลือลงไป เกลือก็กะเอาพอประมาณแต่ผมใส่ไปหมดขวดเลย
ครับ เจอ
เพราะมันหมดแล้วอ่ะ
หนอ
นี่ซีอิ๊วใส่ไปพอประมาณเหมือนกัน
ประมาณช้อนหนึ่งอะ
ใช่
ตามชอบพริกไทยเนี่ย
แล้วแต่นะ
ครับ
ตามชอบไม่ใส่ก็ได้ใส่ก็ได้นะแต่ผมชอบกินพริกไทยโคเลโคเล
โคเลโคเล
แค่นี้ก็หอมแล้วนะ
อืม
แป้งทอดกรอบ
ครับ
ก็กะเอา ก็ประมาณ3ช้อน 3 ช้อนโต๊ะโซดา
หมักไก่นะโซดา
เห็นมันเหลือ
อ๋อ
ที่จริงก็ใช้น้ำก็ได้
ครับ มีโซดาหมักไก่ ให้มันเหนียวเหนียวหน่อยนะ
แต่จริงก็ใช้น้ำก็ได้แต่โซดามันโอ้โหนานแล้วเหลือนานแล้ว
อ๋อ
แป้งไม่ต้องเยอะมากนะเราไม่ให้แป้งเราไม่ต้องการให้แป้งมันมาก
ครับ
คือแบบให้มันกรอบๆ
บางๆนะ
เราก็หมักทิ้งไว้15 วัน
เลย
15 นาที
อ๋อ เฮ้ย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 เอาแล้ว ล
ถ้าตัวเบาไอ้สัส
งห้องแห่งความลับเลยนะเว้ย
ถ้าเป็นในตัวนี่เป็นไงนะ
หวบลงไปแล้วเจอไอ้เหลือมก็รู้ข้างล่างเอามา15 ทีแล้ว
เมื่อกี้ก็15 นาทีแล้วนะผมก็เปิดไฟรอเลยนะเทน้ำมันเปิดไฟรอแล้ว
ครับ
แล้วนี่ผมก็ซอยหอม2 ต้นนี่ซื้อมา10
ครับ
บาท3 ต้นหอมแพงมาก พอเมื่อกี้ก็ถ่ายไปรอบนึงแล้ว
เมมแม่งตัดเดี๋ยวซื้อเมมใหม่
เมมตัดต้องซื้อเมมใหม่อีก ชีวิตเอ้าเฮ้ยหัว
เฮ้ย
ไม่ลืมอะไรก็ลืมอะไรทุกอย่าง
น้ำมันเราก็ใส่ไปเยอะๆเลยนะนี่เพื่อนๆ
ก็เปิดไฟแรงเลยนะเพื่อนให้นะให้มันร้อนๆจัดๆเลยเราค่อยเบาไฟ
ครับ
เป็นไฟกลาง
เดี๋ยวหรี่ไฟกลางนะ
ทอด
อย่างเงี้ยใช้ได้น้ำมัน อย่าโยนนะอย่าโยนนะกระเด็น
ก็ใส่ลงมา ก็ใส่ทีเดียวหมดเลย
ครับ
อุ้ย
อุ้ยมาไง ว้าวมา นี่ก็ผ่านไปประมาณ5 ที แต่น้ำมันเยอะๆก็จะทอดง่ายนะเพื่อนๆ
ถ้าเปิดร้านเนี่ยกูจะเอาเมนูนี้ไปทำขายด้วยเราเคยไปดูของคนอื่นไงแล้วเราก็มา adapt
ครับ
เพิ่มเติมอย่างอื่น
adapt แปลว่าอะไร adapt
แต่ว่ามาปรับปรุงมาทำเป็นของตัวเองอะไรประมาณนี้
นี่ นี่โอ้ยนี่เสียแรงที่ส่งไปเรียนลอนดอนนี่เห็นอย่างนี้มีเพื่อนเป็นฝรั่งนะเนี่ยก้องทรงเอ
อยู่อังกฤษ
นี่ ชื่ออะไร
เจซี่
ฮะ
เจซี่
เจซี่
ชื่อจริงๆมันสตีฟ
จากวันนี้จะมีเราและนาย จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน
สตีฟ
เพื่อนรักเลยอ่ะเพื่อนรักแบบว่าเพื่อนรักเลยเพื่อนซีเลยเมืองแมนยูด้วย
อ๋อเมืองแมนเชสเตอร์
อยู่ใกล้ๆใกล้ๆเมืองแชตเตอร์อยู่อังกฤษ
อิงแลนด์นี่
แต่ก่อนเราไม่อยู่ที่โคราชไง
เหรอ
เป็นเพื่อนกันที่โคราชเขาชอบเราตรงที่แบบเราคบเขาเราไม่ได้หวังแบบว่าจะกินแต่ของเขาหวังเอาเงินเขาอะไรเงี้ยเขาก็บอกนะว่าคนไทยอ่ะเขาไม่มีเพื่อนคนไทยเลยเขาบอกว่าเราเป็นเพื่อนคนไทยคนเดียวของเขาท
อ๋อ เหรอี่
แบบว่าดีกับเขาอ่ะ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ประมาณ25
อ๋อ
ก็อายุเท่ากันด้วยนะ
เหรอแล้วเขามาเมืองไทยไหม
เขาก็เป็นครูสอนภาษา
อ๋อ
ก็กินเบียร์ด้วยกันสอนขับรถด้วยนะพี่สอนเขาขับรถ
เหรอ
ตอนนั้นพี่ขับสองแถวไง
อ๋อ
โอ้พาแม่งไปเป็นกระเป๋าให้พี่นั่งข้างๆพอไปถึงหน้าราชภัฏอ่ะพี่จอดแล้วพี่ก็เปิดกระจกลงสาวๆโอ้ย
เย็ด
รอวิ่งขึ้นรถพี่แล้ว
อ๋อ ฝรั่งฝรั่งเป็นกระเป๋าอ่ะอ๋อ
วิ่งขึ้นรถพี่เต็มเลยพวกสาวๆอ่ะตี
เหรอ อ๋อเขาชอบพี่
ชอบเพื่อน
<laughs>
แต่แม่งรอนิสัยดี
อืม
คือเราก็ซื้อเขาไม่ได้ซื้ออย่างเดียวเวลาเขาไม่มีตังค์อ่ะ
อ่า
เราก็ชวนกินเขาบอกเขาไม่กินเขาบอกไม่มีตังค์โนมันนี่
อ๋อ
เขาเปิดกระเป๋าให้ดูนะแต่ก็พี่ก็คุยภาษาอังกฤษไม่ได้เขาก็คุยไทยไม่ได้แต่ไม่รู้สื่อสารยังไงรู้เรื่องอ่ะ
อ่า คุยกันเมื่อยมือเลยอะ
เขาบอกเขาไม่มีตังค์ใช่ป่ะบอกไม่เป็นไรบอกกล้องมีเรามีเราไปซื้อเบียร์มาก็นั่งกินกับเขาพอเวลาเขามีเขาก็พาเราไปเที่ยวด้วยนะไม่กินที่บ้านพาเราไปเที่ยวโอ้แม่งไปทุกร้านแทบทุกร้านอ่ะ
อ่า อ๋อ คาราโอเกะนะ
ไปแบบร้านเหล้าร้านอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ให้ตังค์เราไว้ใช้อะไรเงี้ย แต่เราก็บอกไม่เอาหรอกแต่แม่งก็ต้องเอาอ่ะเพราะว่าถ้าไม่เอาแม่งไม่ยอมแม่งโกรธเราอีก
เหรอ นี่ก็ยังคุยกันอยู่อะ
ก็คุยเฟซ
อ๋อ
ตอนแรกก็จะมาตั้งหลายทีแล้วแต่ว่ามันติดโควิดเนี่ยอย่างว่าเราถ้าเราคบใครเราจริงใจ เขาก็จริงใจกับเราไม่ว่าจะเป็นคนชาติเดียวกันหรือต่างสัญชาตินะ
อ่า ครับ อ่า
เราให้ใจไปเราก็ได้ใจมาเราคบคนเราอย่าไปหวังผล
ครับ
ถ้าภาษาคุกก็ไม่เฟี้ยว
บุญคุณมีเราก็ต้องรู้จักทดแทนอยู่แล้วใช่ไหม
บุญคุณไอ้เหี้ยไม่ใช่ว่าเราไปช่วยใครแล้วเราหวังให้เขาตอบแทนเราเขาไม่ได้เรียกว่าบุญคุณหรอกมาลาม่าเหี้ยอะไร
ใครได้แล้วนะ
โอ้ย นี่ครับ อ่ะโอเคได้ที่แล้ว
ได้แล้วนะ เติมน้ำมันหน่อย
น้ำมัน ผมก็จะใส่นี่ลงมาเนี่ย
ครับ
3 ช้อนจิ้มบ๊วย
อ่า
มะเขือเทศซอสมะเขือเทศ3 ช้อน
ครับ
เดี๋ยวผมปิดไฟไว้ก่อนยังไม่ต้องเปิดไฟก็ได้นะเดี๋ยวรอ
อันนี้หลีไว้
เดี๋ยวจะทำจะได้ช้าๆเพื่อนๆจะได้นี่
ซอสมะเขือเทศเอ้ยซอสพริก
ซอสพริกเข้ากัน นะ
ครับ
ซอสหอย
ครับ
เอาไป1 ช้อนพอ ซีอิ๊วขาว
ครับ
สักครึ่งช้อน
ครับ แค่นี้เลยอ่ะ
แค่นี้เลย แต่ถ้าใครอยากเผ็ดนะ
ครับ
ใส่พริกลงไป
ใส่ไปละ
เดี๋ยวเราจะใส่พริกให้ก็ได้แต่ถ้าไม่ใส่ก็ได้นะ
พริกอะไรพริกป่นเหรอ
พริกป่น
อ๋อ
ผมจะใส่ไก่ลงไป
ครับ
เรียบร้อย แล้วก็นี่พริก
ป่น
ป่นก็
ตามชอบ
แค่นี้พอเดี๋ยวจะ
อ่า
งา ราดลงมา ปึ๊บ แล้วก็
คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน
ผสมให้มันเข้ากัน
โคตรน่ากินอ่ะ
ถ้าน้ำซอสมันเยอะมันจะแบบว่า มันจะทำให้ไก่เรานิ่ม
อ่า
พอถึงตอนนี้เราปิดไฟเลยก็ได้นะ
ครับ
นี่ผมก็ปิดไฟเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะจัดใส่จานแล้ว รับรองว่าซิ่ง
นี่
โอ้ไก่ทอดซอสเกาหลีสไตล์ก้องทรงเอ
ครับ
โอ้น่าทานเชียว ด้วย
ครับ
ไม่ใส่พริกก็ได้นะ
ครับเปิดเด็กๆทาน
ถ้าทำให้เด็กทานหรือถ้าใครชอบหวานๆก็เพิ่มน้ำตาลเข้าไปได้
ครับ
หรือก็ใส่น้ำจิ้มบ๊วยลงไปมันเยอะหน่อยเพิ่มไป
ครับ
ไก่ก็สุกพอดีโอเคเลย ขอเป็นมือเลยแล้วกัน
ได้เลย ไง
เดี๋ยวเห็นมันหน่อยก็ตอนหมัก ก็ใส่เกลือให้มันน้อยกว่านี้
ครับ ไก่แบบ รูดได้ทั้งกระดูกเลยนะไม่เหนียวเลยนะ
ดีอ่ะ อร่อยเพื่อน
เชียบ
ๆทำง่าย
ครับ แล้วออกมาดูดีด้วยนะแหม
ๆเป็นแบบว่าเมนูที่แบบ
ไว้ทำจีบสาวเธอเราทำไก่ซอสเกาหลีให้ทานนี่
ดูดีขึ้นมาเลยนะ
อ่ะ
นี่ทำมันกับข้าวกับแกล้มกินเล่นอะไรได้หมด
ครับ
ขออีกสักชิ้น
เอ้ยได้ดิ
ความเผ็ดกำลังดี
ไม่เผ็ดมากเกินไป
แล้วเจ้าไปเผ็ดก็ใส่เพิ่มมันไป
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปหาข้าวกิน
จ้า
คลิปนี้ก็จบ มือใหญ่แล้ว
ครับ
ก็ทำง่ายๆเพื่อนๆก็ น่าสนใจก็เมนูนี้ง่ายมาก
ครับทำตามกันง่ายๆเลย ดูเป็นคนทำอาหารเก่งเลยอะ
แต่ที่จริงได้มันไม่มีอะไรมากมาย
ไม่มีเลย
นะ ขอบคุณเพื่อนๆแล้วขอบคุณน้องที่ส่งถุงมือและเทชชู่มาให้นะ
นี่ได้ใช้แล้วได้ใช้แล้วนี่
โอ้ย ชู่อย่างดีเนี่ยอย่างดีเลยนะ
ไม่ซ้ำน้ำมันได้เลยนะ
โอ้ยซับน้ำมัน ดีด้วยนะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะครับที่ส่งมาให้นะครับผมก็เราก็จะไม่มีอะไรตอบแทนนะ
ครับ ครับ
ไม่รู้จะตอบแทนด้วยอะไรแต่เราแบบว่าแต่น้องเขาก็บอกเขาอยากให้ด้วยใจ
อ่า
เราจะไม่เอาเขาว่าเขาอยากให้นะขอบคุณมากครับผมแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเหมือนกันครับที่ให้กำลังใจเรา
ครับ
มาโดยตลอดสองคน
เพื่อนๆให้กำลังใจพวกเราดีใจแล้ว
ใช่ดูคอม
ครับ
เมนต์เพื่อนๆเราแบบมีกำลังใจที่แบบเราสู้เราทำต่อไปเรื่อยถึงเราอาจจะแบบ
ครับ
รายได้มันจะน้อยหรืออะไร
ไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรอ่า
แล้วก็เราก็ไม่ได้ว่าจะเก่งหรือว่าจะอะไรนะอาจจะไม่ค่อยสนุกสักเท่าไหร่แต่เราก็จะทำให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ ครับ
เราก็จะพัฒนาตัวเองว่างั้นเถอะ
อ่าโอเค
คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับผม
อ่า
ไก่ทอดซอสเกาหลี
อ่า
สไตล์ก้องทรงเอ
ครับ
แล้วก็คลิปหน้าเราจะทำอะไรก็ฝ
ฝาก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 
ากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับผม
ครับผม
คลิปนี้เราสองคนก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับก็อย่าลืมถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์
นี่ไปท่องมาจากไหนเนี่ย
กดกระดิ่งตีระฆังแตั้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 ง่
นี
ให้เราด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับ